นี่ไงนี่ไง เนี่ยอันนี้คือทะเบียนรถที่มาส่งพระแม่กวนอิมนะคะ
เออ
อ่าแคปไว้นะคะแคปไว้อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทางให้ดู ข้างหน้าไม่มีตัวอักษรไม่มีอ่ะเอาแคปเฉพาะตัวเลขสี่ตัวนะคะเจ็ดสี่ห้าสี่นครปฐมไม่เกี่ยวนะคะเนี่ยมันเหมือนลูกปิงปองลูกที่เท่าไหร่คะสองลูกรวมกันอภิเดชถือลูกปิงปองขนาบข้างเอาสีน้ำเงินไว้ข้างบน แล้วสีขาวไว้ข้างล่างอ่ะแล้วมาอันนี้นะคะมันเหมือนกันอันนี้มาส่งพระแม่กวนอิมนะคะที่เป็นไม่ใช่อ่ะไม่เห็น เนี่ยเห็นไหม มีห้าสี่นะคะห้าสี่เนี่ยก็สี่สี่ก็เหมือนสี่ห้าสี่ห้าสี่สี่อ่ะ แปลกไหมหนึ่ง
อยู่ในปิงปองนั่นแหละครับ
หนึ่งห้าก็คือเจ็ดไงเจ็ดก็คือเอ่อหรือหนึ่งก็คือหมายถึงว่าห้าตัวเดียวก็ได้ห้าตัวเดียวมาใส่กับสี่สี่ก็ได้
ครับ ครับ
เนาะแปลกมะมันตรงกันพอดีเลยเนาะเพราะว่า
ครับ
ทะเบียนรถเนี้ยมาส่งพระแม่กวนอิมมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะเออแปลกดีแคปไว้นะคะทุกคน
ครับ
นะนี่คือทะเบียนรถที่แม่ส่งพระแม่กวนอิมอย่างทะเบียนรถที่แม่ส่งโซฟาทองให้น้องอ่ะนะยังออกตรงๆเลยนะห้าอันหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดห้าหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
นะคะตรงๆเลยสามตัวหน้านะคะอันนี้เจ็ดสี่ห้าสี่อันนี้ก็แปลกมีสี่สี่เหมือนกันนะอาจจะแบบว่าเป็นห้าห้าตัวเดียวของลูกน้ำเงินมาใส่กับสีสีนี้หรือเปล่า
ครับ
นะคะเออแปลกดีเนาะแคปไว้นะคะให้เวลาแคปอีกสิบวิ
อืม
นะคะให้เวลาแคปอีกนะคะ เออมันบังเอิญเพราะว่าหมุนปิงปองที่หลังนะคะว่าทะเบียนรถนี้มาส่งก่อนแล้ว
อืม
นะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอเคค่ะ
แน่เรียกเป็นประมูลของไปได้นะเออ
เออนะคะ มา
นะ ดังนั้นลูกปิงปองมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับมาเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจะตีความได้เช่นไรนะครับจะตีความได้เช่นไรเออจะตีความได้เช่นไรดี อ่า
อืม
จะตีความได้เช่นไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จริงๆทอฝันน่ะ
อ่า เดี๋ยวทอฝันจะมาบอกครับ
นี่ทอฝันน่ะเขียนเยอะก็จริงนะงวดเนี่ยแต่ว่าทอฝันจะวงกลมไว้ให้แล้วที่ทอฝันชอบ
ครับ
มีวงกลมแปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดหก แปดเก้า แปดห้า หกห้า เก้าห้า หกสี่ เก้าสี่ แล้วก็เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดสองค่ะที่เหลือไม่ได้วงคือไม่ได้ชอบหรือเฉยๆแต่อาจจะออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะอีสองสี่ห้าสี่ห้าสี่คือสองลูกรวมกันเหมือนกับทะเบียนรถพระแม่กวนอิมเจ็ดสี่หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งห้าก็เป็นลูกแรกแต่ไม่ได้ชอบนะคะหนึ่งสี่เนี่ยคือไม่ได้ชอบแต่ก็ไม่แล้วก็การศูนย์ห้าศูนย์สองด้วยนะคะส่วนสามตัวก็นะคะมีห้าสี่สี่ห้าสี่ห้าห้าสี่อะไรพวกนี้ด้วยนะคะเหมือนทะเบียนรถพระแม่ที่มาส่งพระแม่กวนอิมเลย นะคะลองลองดูนะคะสามตัวก็มีนะเลขกันก็อย่าลืมนะศูนย์ห้าศูนย์สองถ้าศูนย์จะมานะคะ แล้วก็สามตัวก็มีดังนี้ค่ะหนึ่งห้าสี่แปดห้าสี่แปดหนึ่งหนึ่งห้าสี่สี่หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะหนึ่งหนึ่งนี่มาจากไหนหนึ่งหนึ่งมาจากตัว N ค่ะ มาจากตัว N ค่ะตัว N ก็คือเขียนมันหนึ่งหนึ่งนะ
ครับ
เนี่ยหนึ่งแล้วก็หนึ่งคือมาจากตัว N นะคะตรงนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูนะคะอันนี้คือ อ่าใบเดียวกับในคลิปที่หมุนปิงปองนะคะ
ครับ
อ่าคือถอดความออกมาจากปิงปองตัว B เนี่ยเป็นแปดได้นะคะ อ่านะตัว B เป็นแปดก็เป็นแปด หนึ่ง แปด ห้าได้นะคะเป็นแปด เจ็ดได้เพราะหนึ่งกับเจ็ดคล้ายกันแล้วแปด หก แปด เก้ามาจากไหนมาจากการที่แบบ หนึ่งเป็นหนึ่งไทยไงพี่เด
ครับ
หนึ่งไทยก็คือเขียนเป็นมนๆกลมๆเหมือนหกเหมือนเก้านะคะ อ่าก็หนึ่งไทยกับห้าก็เป็นหกห้าได้อีกนะคะหกห้า หกห้าเก้าห้าหกสี่เก้าสี่นะก็มาจากสองลูกงวดนี้เลขเยอะนะยอมรับค่ะเยอะทุกงวดค่ะแต่ว่าแล้วแต่ดวงแต่ทอฝันวงกลมสถิติแล้วว่าที่น่าจะออกหรือออกบ่อยที่สุดก็แปดหนึ่งแปดเจ็ดเนี่ยออกบ่อยแปดหกแปดเก้าออกบ่อยแปดห้าออกบ่อยหกห้าเก้าห้าออกบ่อยหกสี่เก้าสี่ออกบ่อยเจ็ดห้าห้าเจ็ดออกบ่อยเจ็ดสองออกบ่อยสองเจ็ดออกบ่อยนะคะ
ครับ
ก็อันนี้กลับกันโนเองนะกลับกันโนเองนะคะกลับกันโนเองคือไม่ได้ให้ตรงๆนะให้ไปกลับเพราะว่าถ้าจะเขียนเลขครบทุกตัวมันก็จะเยอะกว่านี้ก็เลยให้ไปไปกลับกันโนเองนะอันนี้ทอฝันเขียนตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคมแล้วนะคะ นะชอบเลขอะไรคะเดี๋ยววันนี้มีโฟนอินด้วยนะ
ใช่แล้ว
ชอบเลขอะไรพี่เก๋ดูอยู่ไหมพี่กี้หรือพี่เก๋พี่กี้พี่กี้นะ
พิกกี้นะครับอ่าครับ
มีสามห้าเพิ่มมาตัวหนึ่งสามแปดเพิ่มมาตัวหนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ
สามหกก็ได้นะทะแยงก็ได้นะสามหกสามเก้าก็ได้นะอันนี้ นะอันนี้เขียนวันตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมนะคะแต่แผ่นนี้เขียนเขียนวันที่เก้ากรกฎาคมแผ่นเลขเยอะๆเนี่ยเก้ากรกฎาคมคือหมุนปิงปองแล้วนะคะเลยเขียนเลขได้เยอะแต่อันเนี้ยนะคะยังไม่ได้หมุน
ครับ
ปิงปองคือบอกว่าโค้งแรกก่อนหมุนปิงปองนะคะนะคะอ่าก็อันนี้เป็นจับคู่จับเอาเองนะแคปไว้นะคะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้ นี่ลองไปจับคู่เอาเองถ้าโชคดีอาจจะเป็นตรงๆเป็นหนึ่งห้าไปเลยก็ได้เนาะ
ครับ
ตามลูกปิงปองลูกแรกนะคะ
ครับผมเอาละครับก่อนที่ผมจะโชว์ลอตเตอรี่นะครับผมมีสิ่งนี้นะครับก็คือท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคนะครับที่ผมเอานำไปทับไว้ที่ลอตเตอรี่แบบนี้นะครับผม
ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ใช่สิทับลอตเตอรี่
อ่า ทับลอตเตอรี่ไว้นะครับ
เออ
นะครับนี่คือเคล็ดลับของผมนะครับที่ทำให้ผมถูกลอตเตอรี่นะครับท้าวเวสสุวรรณเงินทองนาคที่อยู่ในกรอบนี้นะครับเช่าบูชาเจ็ดร้อยบาทเช่าบูชาเจ็ดร้อยบาทสนใจโทรไปสอบถามที่เบอร์ call center สั่งเช่าเช่าบูชาที่เบอร์ call center ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับเอาละมาดูที่เลขแรกนะครับผมเลขแรกนะครับที่ผมจะให้ก็คือ นี่เลย หนึ่งห้า
ตามเลขปิงปองจบ
นะครับ
แปดหนึ่งห้านะ
หนึ่งห้าทำไมถึงแปดหนึ่งห้าเพราะ B B เป็นเลขแปด
ใช่พี่เด็กเลยซื้อตรงๆเลยเนี่ย
นะครับ
แปดหนึ่งห้าตรงๆตามลูกปิงปองสีน้ำเงินเลย
อ่า B เป็นเลขแปด นะครับ B เป็นเลขแปดก็คือแปดหนึ่งห้า นะครับเลขแรกคือหนึ่งห้า เลขที่สองก็คือแปดห้าหนึ่ง
อืม
นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนั่นเองนะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนั่นเอง นะครับ ห้าหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมาเมื่อห้าหนึ่งแล้วก็เป็นเลขนี้ครับ นี่ เจ็ดห้านะครับ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด นะครับ ต่อไป ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์
มาจากไหนเนี่ย
สี่ศูนย์
อยาก
นะครับก็
อยากซื้อเอง
เลขสี่ตัวเดียวนั่นแหละ
อ๋อสี่สี่
ต่อไป สี่หนึ่ง นะครับสี่หนึ่ง นะครับสี่หนึ่งก็คือถอดความจากนี้ นะครับ นี่ครับคือมีสี่ตัวเดียว นะครับสี่หนึ่ง แล้วก็หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสี่ผมตีแบบนี้นะ ต่อไปสองหนึ่ง สองหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ต่อไป สองแปด สองแปด แปดสอง ต่อไปชอบมากกาดอกจันตัวใหญ่ๆเลยครับ แปดห้า นะครับแปดห้า ห้าแปด ห้าแปด นะครับ ต่อไป แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง หนึ่งแปดเลขนี้ก็ชอบมากเช่นเดียวกันนะครับ แปดเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดเก้า แปดเก้า เก้าแปด อ่ะแปดเก้านะครับแล้วก็เก้าแปด นะครับ เก้าแปด แปดเก้า นะครับต่อไปแปดหก แปดหก หกแปด หกแปด ต่อไปสี่เจ็ด สี่เจ็ด เจ็ดสี่ ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ศูนย์ห้า เก้าห้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง นะครับและเลขสุดท้ายเลขปีเกิดแม่ผมเอง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดซึ่งตรงกับปีเกิดนายกอบตนะครับแถวนี้นะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม หมดแล้วนะครับนี่คือลอตเตอรี่นะครับทั้งหมดทั้งมวล
ก็ไม่ได้เยอะนี่
ไม่เยอะ
ก็ไม่ใช่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านี่
บ้าใครจะซื้ออย่างนั้นล่ะ
เออ
ปัญญาอ่อน ประสาทนะครับก็เลือกเฉพาะเลขที่เราชอบนะครับ
ใช่ไหมคนที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะๆพวกปัญญาอ่อนพวกประสาทเนาะพวกประสาทเนาะ
ใช่ ใช่
มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ซื้อลอตเตอรี่เยอะ
ใช่ฉันบ้า ฉันบ้าลอตเตอรี่ฉันบ้าหวย
ๆเหรอ
ฉันอยากถูกหวยฉันเป็นคนโลภทำไม
เออใครจดใครแคปไว้ไหมคะว่าซื้อเลขอะไรบ้าง ถ้าไม่มีเลยจากเลขก็ค่อยมาด่าทีหลังนะคะค่อยมาด่าพี่เดย์นะคะไม่ต้องด่าทอฝันนะคะ
นะ ด่ามาเถอะด่าผมเลยผมไม่สนใจหรอกเพราะว่าคุณไม่ได้มาให้อะไรอะไรผมผมมีแต่ให้
เขาก็ด่าพี่เดย์เขาก็ด่าพี่เดย์กับทอฝันทุกงวดอยู่แล้วนี่
เออช่างมันเถอะไม่ได้สนใจสนอกสนใจอะไรหรอกนะครับมีก็แบ่งปัน
อืมอ่ะ นะก็เมื่อกี้เลขพี่เดย์อันนี้เลขทอฝันแล้วก็น้องเพชรกล้าที่ตีความมา
นะครับ นั่นแหละครับผม
นะคะแล้วแต่นะเลขเยอะก็เข้าใจแต่เงี้ยดีมาดีมาเลขเยอะๆเวลาเขาแบบว่าเออเขาจะได้ขอพูดภาษาชาวบ้านเนาะเขาจะได้อันไม่ถูกไม่รู้อันเลขไหนดีนะคะ